เด็กเด็กหัวบาดไหนวัวแล้ว,วจะทำอะไรมีมือข้างซายออกมาขีม,มือข้างขวาออกมาแล้วก็สั่นให้น,น้ำารงออกแล้วเป็นก๊อกกีบกีแล้วเราก้มตัวไปรับๆทำให้เราะได้ใจ Kek, kek, mua bat main, mua

Gracias.